คุณ
คุณประจักษ์ค่ะจากสมุทรสาคร
ประจักษ์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะขอเลขที่บ้านเหรอคะ
อาจารย์ถนอมครับ ไม่ทราบวันนี้อาจารย์จัดรายการกับใครครับ
ฝนค่ะ
น้องฝนน้องฝนครับ
ฝนสวัสดีคุณฝน
สวัสดีค่ะสวัสดี
ดูทุกวันวันนี้ไม่ได้ดูวันนี้ไฟบ้านไฟฟ้าดับครับ
อ่าคุณ
ครับเชิญเลยครับถามว่า
ผมขออนุญาตเรียนถามอาจารย์หน่อยนะครับ อาจารย์ครับผมปลูกบ้านไว้หลังหนึ่งที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะ คือผมจะขอเลขที่บ้านนะ
ครับ
มันต้องทำยังไงบ้างครับเพราะว่าผมปลูกในที่ตอนเนี้ย
ครับ
ที่แม่ยายผมเขาเสียไปแล้วไงแต่เขา ระบุไว้ว่าเป็นคำพูดว่าลูกคนไหนปลูกตรงไหนลูกคนไหนปลูกตรงไหนลูกคนไหนปลูกตรงไหนครับ
อืม แล้วขออนุญาตทางอบตเขาหรือยัง
ก็ทางก็ผมเพิ่งปลูกเสร็จครับ
ถ้าไม่ทางที่ถามแล้วขออนุญาตอบตเขาก่อนไหม
อ๋อก็ได้คุยแล้วครับเขาบอกว่าปลูกไปเลยครับ
คุยแล้ว มันก็จะต้องมีแบบแปลนนะถ้าว่ามันจะมีแบบที่ไม่ต้องมีแบบก็ต้องมีแบบนะประมาณนี้นะถ้าเขาประดูแบบเสร็จปั๊บแล้วก็โอเคมั่นคงแข็งแรงเดี๋ยวเขาก็ออกบ้านเลขที่ติดต่อทางอบตแล้วครับ
ครับครับ ครับ ครับ
อืม
ครับและ ต้องไปติดต่อที่อำเภอเปล่าครับเนี่ย
ขอบ้านเลขที่ไปอำเภอครับ แต่ต้องได้เอกสารจากอบตไปครับ
อ๋อแล้วไอ้ตรงนี้มีปัญหาอะไรเปล่าครับอาจารย์ในเรื่องที่ว่า
ไปติดต่อ
ไอ้ที่ว่าคนเจ้าของชั้นที่โฉนดเป็นชื่อของแม่ยายอ่ะ
เขาอนุญาตก็ไม่มีปัญหาครับเขาอนุญาตไม่มีปัญหาครับเขาต้องอนุญาตด้วย
ยังไม่ได้ อ๋อแต่เขาเสียไปแล้วนะ
อ้าวแล้วใครเป็นผู้จัดการอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ตั้งครับ
ไม่ได้ตั้งและจะแบ่งพี่แบ่งน้อง
ก็มีลูกสี่คนไงเขามีลูกสี่คนมี
ก็ไปตั้งผู้จัดการมรดกไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิที่จังหวัดศรีสะเกษให้เขาตั้งผู้จัดการมรดกให้ใช้เวลาประมาณสัก3 เดือนถ้าไม่ทะเลาะกันนะ
อ๋อครับครับ
ไปตั้งผู้จัดการแล้วก็จะไปเรื่องบ้านเลขที่ก็นั่นแหละต้องได้รับการรับรองจากอบตเสียก่อนนะครับเรื่องแบบแล้วก็ไปขอบ้านเลขที่ที่อำเภอติดต่ออบตครับไม่ยุ่งยากครับพี่ครับ
ครับ ครับที่อบตได้คุยแล้วครับไม่ยุ่งยากครับแต่ตอนที่จะไปอำเภอนี่ไม่รู้ มันต้อง แต่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อนใช่ไหมครับ
เอกสารครบเขาก็ออก เอกสารครบ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเอกสารครบเขาก็ออกให้แหละนะ
อ๋อครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับขอบคุณมากครับ